คาด belt ด้วยค่ะ เราไม่ได้ขู่นะแต่คาด belt ด้วยค่ะ
นี่เปิดกระจกด้วยนะครับให้คุณพี่เขากรี๊ดได้เต็มที่นะครับ
เปิดกระจกเพื่อให้ได้ยินเสียงกรี๊ด
เอ้าปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณพี่ทองเจือแล้วก็คุณพี่ท่านแรกด้วย
เหมือนพี่วูดดี้อยากไปนั่งเองเลยนะ
เอาละครับ อ่ะ
พี่วูดดี้อยากนั่งใช่ไหม หรือเสียงเครื่องเลยพี่
พี่กลัวความเร็ว นี่เกาะแล้วนะครับ
อ่าขอ
ยังไม่เกาะครับอันนี้เป็นการทดสอบ
อ่านิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
พอสักนะฮะ
อุ้ยระวังพี่ บางคนบอกว่า อยากรู้จังเลยว่าเป็นยังไงเชิญมาใกล้ๆได้เลยนะคะ ตอนนี้คือกำลังแบบว่า
ขึ้นไปแล้ว
อ่าไปดูใกล้ๆ
เอ๊ะ
สูงนะพี่
เอ๊ะที่บอกนะครับว่าขึ้นนะครับบริเวณคอสะพานนะครับเราจะไม่เร่งเครื่องนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกปล่อยคลัตช์เท่านั้นนะฮะ
อ่า
นี
จะถ่ายรถหรือจะถ่ายคนดีวะ
่ เพราะฉะนั้นนะครับ ครับว่า New Mazda บี ที ห้าสิบ เนี่ยแรงครับ
อ๋อ
นะฮะอ่านด้วย
เสียวตรงพีคอ่ะยังใส่ลองไม่เสร็จเลย
แล้วช่วงล่าง
อ๋อโอเคโอเคโอเคมั่นใจมั่นใจ
เอ อกลัวปลอดภัยอย่างแน่นอน
ต่อไปเป็นยังไงคะเนี่ยพอลงแล้ว
นะฮะ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับผมพี่พีทนะครับผม
อ่าเดี๋ยวตั้งหลัก ถอยหลังนิดนึง
มีหลังครับมีถอยหลังฮะ
คุณพี่เขาอยู่ในรถเขาเดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่
อ่า
โอ้โห
ถามคุณพี่หน่อยดีกว่าเห็นเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มั่นใจครับ
มั่นใจ
เห็นแล้วมั่นใจ นะฮะว่านะครับปลอดภัยนะครับกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดคุณตัดสินใจเลือก
ค่ะ
New Mazda บี ที ห้าสิบ
ใช่แล้ว
นี่นะฮะเอาละครับตอนนี้เตรียมตัวไปแล้ว โอ้โห หัวใจจะวาย
เขาแค่ลอง
ลอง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 
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดด้วย
โอ้ยไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับนิวโอ้ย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 เสียวเว้ยเสียวเว้ย โอ้โห ไม่ต้องกลัวนะนี่ถือว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยครับที่ทองเจือครับ
safe safe มาก safe มากเลย ขอกลับ
สัมภาษณ์ความรู้สึกกัน
ใช่ พี่เดี๋ยวให้ลงมาก่อนนะ
พีทยังขับดับเลย
โอ้ย
ทำไมคะ
ลุ้นลุ้น
พี่วูดดี้เป็นไรป่ะเนี่ยถอนหายใจใหม่ยังไม่เห็นถอนหายใจเลยเนอะ
พี่พี่ พี่พี่พี่ตกใจ
กลัว ตกใจใช่ไหมคะ
โอ้โห ตอนนี้นะครับ
เชิญเลย พี่ก็เต็มที่ค่ะวันนี้ปลอดภัยแน่นอนแต่คาดเข็มขัดด้วยนะคะ
ด้านในนะครับจะเห็นว่านะครับการดีไซน์ที่บอกไว้ครับใหม่ sport นะฮะ
sport มาก
เท่สุดๆนะ
เท่ๆนะ สีนี้ดูแบบว่าเข้ากับบุคลิกของผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ชอบสีดำนะ
ดู
แต่ยังชอบเลย
ลุกล้ำไงดูบอกว่าน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนได้ปะ
ทำไม
ไม่เอาค่าตัวแล้วเอาคันนี้
ก็โอ้โห โอ้โห
ได้ไหม
เออก็ดีนะก็ลองคุยดูเออ
เออเอาคันนี้ดีกว่า
เป็นกำลังใจนะฮะให้กับคุณพี่ทั้งสองเราขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เย้ นี่นะครับคุณหญิงครับขึ้นสะพาน สะพานไปแล้ว
เท่มากเลยนะเมื่อกี้ รู้สึกเหมือนกับว่าพี่เขาไม่ได้ใช้แรงอะไรเลย
ถูกต้อง อย่างที่บอกไว้นะครับที่พี่บอกแล้วบอกว่า นะครับโอ้โหมาแล้วครับ นี่โอ้โหเข้าโค้งมั่นใจนะครับผมนี่เลยนะครับด้วยระบบความปลอดภัยนะครับที่คุณจะพบได้นะครับที่ Mazda นะครับ บี ทีห้าสิบ
ค่ะ
ตัวใหม่ล่าสุดนี่เองนะครับผม
ใช่ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สอบถามรายละเอียดได้เลย
สุดยอดครับปรบมือได้ครับโลถูกใจ
ใช้เวลาไม่นานเลยนะพี่
แล้วครับ
แป๊บเดียวเอง
นี่นะฮะก็
เขาขับเป็นแบบมืออาชีพแล้วไง ไม่มีเด็กๆค่ะ มีวันนี้ไม่มีคนถามพี่พีช มีแล้วมีไหม
เฮ้ยแค่นี้เสียวแล้ว อ่า
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนต่อ
โอ้โหสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป เป็นไงเฮียเฮียเป็นไงครับ ได้ความรู้เยอะเสียวไหมเฮีย
เชิญค่ะ
ไม่เสียวนะแต่ว่าเฮียชอบความเร็วเราก็มัวแต่กังวลอยู่
ไม่กลัวเลยเนาะเคยนั่งแบบนี้ไหมคะ ครั้งแรกในชีวิต อ๋อแต่ถ้าอยากนั่งต่อไปก็ลองตัดสินใจได้นะคะ
เอาละครับ
โอ้โหการทรงตัวนี่ดีมาก เพราะว่า
อ้าว
New Mazda บี ที ห้าสิบ ของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาสำคัญกับช่วงล่าง
โอเคเอาปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยแล้ว
ฝุ่นกระจาย ฝุ่นกระจาย
นะครับมั่นใจนะครับในความปลอดภัยของ New Mazda บี ที ห้าสิบ ครับปรบมือหน่อย